สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ด มือ2นะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้มีอีกหนึ่งคันนะที่หลุดจองมานะฮะนะครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์ประมาณนี้ราคาประมาณนี้จองไว้ได้เลยนะฮะสำหรับตัว Toyota Camry 2.0G ปี 2019 นะครับเลขไมล์ 85,000 โลพี่นะโอ้โหยังงงนะหลุดจองได้ไงคันนี้นะฮะราคาออกห้าง1,445,000 บาทนะครับพี่ยนต์ขายอยู่ 729,000 บาทนะฮะราคาจำฟังไม่ผิดนะพี่นะ 729,000 บาท ถูกที่สุดแล้วนะ เท่าที่เคยเข้ามานะครับตัวนี้นะครับหลุดจองได้ไงนะฮะยังงงอยู่นะฮะ729,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 12,000 13,000ประมาณนี้ 12,000 ปลายๆนะฮะ12,000ก็84งวดนะฮะประมาณนี้นะฮะอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับหลักๆอยู่ที่ประมาณสัก13,000นะพี่นะเริ่มต้นนะฮะนะครับนี่สวยจริงๆนะครับได้เป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะฮะสีเท่ากันหมดเลยนะฮะรถหน่วยงานปลดประจำการนะคันนี้นะครับรถของบริษัทนะครับเช็คศูนย์ประวัติศูนย์ชัดเจนนะฮะ6010นะฮะ9ไก่ชิงนะครับ 2.0G เน้นใช้งานนะครับนะเน้นใช้งานประหยัดอยู่นะพี่นะนี่ครับตัวนี้ประหยัดอยู่ ประมาณ 14-15 โลลิตร อยู่ที่การขับขี่ของคุณลูกค้าด้วยนะครับอยู่ที่การขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะครับนี่ผมถ่ายในช่วงของวันที่ 5 นะครับ5เดือน5นะครับช่วงบ่ายนะแสงดีมากพี่นะฮะกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อย ฟิล์มจะอยู่ประมาณ 60 นะครับขับกลางวันก็โอเค กลางคืนก็โอเคนะครับนะแต่ถ้า 80นะกลางวันโอเคเลยกลางคืนจะมืดหน่อยนะครับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแม็ก ยางปี 21 นะฮะหมอกแม็ก 16 นิ้วไม่ใช่หมอกแม็ก 16 นิ้วนะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ให้นะฮะปี 23 24 แล้วกันนะครับเนี่ยโดยภาพรวมคันนี้สวยกิ๊บเลยพี่นะฮะ เข้าใจว่าลูกค้าไปเลือกอีกคันหนึ่งนะที่เป็นตัว 2.5 นะครับคันนั้นนะ 2.5 ที่ผมเคยลงไว้ในช่องนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลคันนั้นนะ47 41คันนั้นนะจบไปแล้วนะพี่นะครับลูกค้าเลือกตัดสินใจคันนั้นนะครับแล้วก็ทิ้งคันนี้ไว้นะครับก็เลยนำคันนี้ออกมารีวิวนะครับโอ้โหสภาพไม่มีที่ติจริงๆนะครับใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะครับให้ไวเลยนะฮะเบอร์ผมด้านล่างนะ 0932699898 นะครับบีมเพชรยนต์ช่องทางของ LINE แอดมี A น้อยๆนำหน้านะครับ66 BBB นะครับ6 2ตัว B 3ตัวพี่นะครับนี่ให้ดูกันรอบคันก่อนนะฮะสวยกิ๊บเลยเก็บรายละเอียดให้หมดเรียบร้อยนะครับพร้อมรอปล่อยเลยนะฮะลูกค้ามาตัดสินใจนาทีสุดท้ายนะฮะขอเปลี่ยนคันเป็นคันสีน้ำตาลนะครับ 2.5 คันนั้นแม็กขนาด 18 นิ้วนะ Limited Edition อีกรุ่นหนึ่งของตัว Camry เลยนะครับยังไงก็ลองดูคันนี้นะฮะติดกล้องเรียบร้อยแล้วพี่มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วทุกอย่างพร้อมปล่อยนะคันนี้นะครับนะเข้ามาดูรถเข้ามาลองก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวให้ไวนะฮะโทรหาผมได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในคันนี้กันครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในกันนี้เป็นสีดำนะฮะเบาะหนังสีดำนะฮะปรับสภาพให้หมดเรียบร้อยแล้วนะสวยจริงๆนะฮะไม่มีช้ำนะครับ 85,000 โลพี่ดูนะโอ้โหสภาพ นะฮะมีรอยยับนิดนึงตรงนี้นะครับเนี่ยฮะผ่านการใช้งานมานะครับนะแต่ปีกเบาะยังสูงชันอยู่นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับมีให้นะฮะตามสไตล์ของตัว pattern นะฮะของ 2.0 เลยนี่นะฮะ 2.0 แอร์แบ็กคันนี้ 7 ใบนะครับผมนะฮะแอร์แบ็ก7ใบมาดูแผงประตูฝั่งทางด้านหน้านะครับพี่ดูนะเสียงผมต้องขออภัยนะอาจจะอู้อีอู้อีนิดนึงนะเป็นหวัดนะฮะนะครับซีลกาวเลนฝานะครับนี่ เม็ดอาร์คสวยๆนะยางกันเสียงแน่นๆนะครับจุดเชื่อมต่อสวยงามนะฮะ กระจกเดิมโตต้านะครับนะฮะ soft touch สวยๆด้ายเดินสวยนะครับแล้วก็โครเมียมนี่ นะด้านในเป็นไฟ ambient light นะฮะกระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับ central lock นะฮะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะแล้วก็ memory seat มีให้ 2 จุดนะครับ scuff plate ขึ้นลงพี่นะใส่ล่างของตัวแคมรี่นะครับแล้วก็กาบบันไดนะฮะ โอ้โหสวยนะไม่มีช้ำนะครับ เป็นเบรกนะฮะแล้วก็คันเร่งนะครับยังลึกอยู่เลยพี่ดูนะ นี่นะยังลึกอยู่เลยนะ85,000 โลนะครับtraction control นะครับ auto start stop นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายฝาถังนะครับ engine start นะครับน้ำมันรองรับ E85 ได้ไหมนะอันนี้โอ้โหประหยัดไปอีกนะครับพวงมาลัยนะฮะสภาพเดิมพี่ไม่ได้ทำอะไรให้นะครับนะมีสะเก็ดนิดนึงด้านหลังนะฮะสีขาวแต่โดยรวมแล้วมี 99% แน่นอนพี่นะครับคันนี้ Airbag 7 ใบนะฮะ cruise control นะครับมีมาให้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วก็ที่เท้าแขนสวยๆกุญแจมีให้ดอกเดียวนะครับนะที่เท้าแขนสวยได้ไม่มีหลุดนะครับ ปรับ เบาะไฟฟ้านะครับนะจากด้านหลังนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงพี่ดูเบาะคนข้างๆนะโอ้โห ปีกเบาะสวยนะฮะ ที่ใส่แก้วนะครับใส่ติได้นะฮะสองจุดนะครับแล้วก็ gloss เงาๆนะฮะหัวเกียร์ได้สภาพนี้ไปนะครับนะได้สภาพนี้ไป นะครับเบรกโฮมีให้นะฮะเบรกไฟมือไฟฟ้านะครับมีมาให้ มาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ push start นะครับ1 2 3หน้าจอปรากฏขึ้นแล้วนะฮะนี่ นะครับขึ้นทั้ง2จอเลย ปรึ๊บเหมือนกันเนี่ยมาดูเลขไมล์ครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ 85,593 โลนะฮะณวันนี้นะครับ Record Traffic Alert นะฮะระบบที่เปิดใช้งานอยู่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับม่านบังแดดหลังนะปรับตั้งค่าได้อย่างนี้นะครับ นะเปิดไว้ทั้งหมดนะ Record Traffic Alert นะฮะ Blind Spot Monitor ก็เปิดอยู่นะครับนี่ ใช้งานได้ปกตินะทุกฟังก์ชันนะครับผมนะโอเค ไฟอื่นไม่มีโชว์นะฮะไฟ แรงดันลมยางไม่มีโชว์นะครับตัวนี้มีแจ้งเตือนแรงดันลมยางด้วยนะครับแล้วก็กล้องหน้านะฮะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ นะฮะ แผงบังแดดนะครับม่านบังแดดนะครับมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนไม่มียันไม่มีขละนะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้านในเป็นกำมะหยี่ นะฮะแผงบังแดดนะฮะด้านหน้านะครับนะมีกระจกให้มีไฟให้ soft touch ด้านหน้าสวยๆ นี่นะฮะ ดูป้ายสกบกันหน่อย เลขไมล์นะฮะ85,000 โลนะครับ ตรงนะครับ 729,000 บาทนะครับผมนะ Camry 2.0G นะฮะลำดับที่2นะฮะลำดับที่ 2 คือลำดับในเล่มนะที่เป็นของเพชรยนต์เลยนะลำดับที่ 2 ดังนั้นลูกค้าซื้อไปเนี่ยจะเป็นลำดับที่ 3 ในเล่มนะฮะหรือถ้าเป็นการเช่าซื้อก็จะมี ไฟแนนซ์ชื่อไฟแนนซ์นะครับเป็นลำดับที่ 3 และมีชื่อลูกค้าเป็นผู้ครอบครอง แต่ถ้าซื้อสดก็ชื่อลูกค้าอยู่ในลำดับ 3 เลยนะครับนะแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ นะแล้วก็ จอขนาด 7 นิ้วนะครับ นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะเชื่อมต่อโทรสายรับสายดูกล้องถอยหน่อยกล้องถอย 2 มุมมองนะครับ มุมกว้างนะครับมุมแคบ นะครับ อันนี้คือมุมกว้างแล้วก็มุมแคบ นะก็ถือว่า มุมใกล้เคียงกันนะครับ มุมใกล้เคียงกันนะถือว่าโอเคอยู่นะชัดแจ๋วนะฮะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะข้างๆนะครับแล้วก็ไฟ ambient light ด้านในนะฮะแอร์เย็นอยู่นะ ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ ในเรื่องของ wireless charger นะครับมีมาให้นะสำหรับคนที่ชอบลืมสายชาร์จนะครับนะแล้วก็รองรับ โทรศัพท์รุ่นที่สามารถ wireless charger ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในเรื่องของ power outlet นะครับมีมาให้นะ AUX USB นะฮะมีมาให้นะค่อนข้างเพียบพร้อมนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น 2.0 ให้มาค่อนข้างครบนะครับพอมาเป็น 2.5 ตัว Minor Change นะครับเขาจะถูกตัดตัวนี้ออกไปนี่ตัวนี้ Memory Seat ถูกตัดออกไปนะสำหรับตัวเริ่มต้น 2.5 Sport นะครับ นะฮะตัวนั้นเนี่ยแล้วก็จุดที่ 2 ตัวนี้ถูกตัดออกไป นะครับใครหารุ่นที่แบบต้องการ ฟังก์ชันพวกนี้นะครับซื้อ 2.0G ได้เลยพี่นะพอเป็นตัว Minor Change 2.5G 2.5 Sport นะครับปี 22 ขึ้นไปนะ ฟังก์ชันพวกนี้จะไม่มีแล้ว แล้วก็เบาะข้างคนข้างๆนะครับ ฟังก์ชันในเรื่องของปรับขึ้นลงนะครับ ไม่มีสำหรับตัวสปอร์ตนะครับ ใครอยากได้ฟังก์ชันนี้ต้องซื้อรุ่นนี้ 2.0 นะครับ เนี่ยซื้อแต่ตัวนี้เลย มีมาให้นะฮะแล้วบนหลังคาสวยๆไม่มีบุ๋มไม่มียิ้มอย่างที่บอกนะฮะคันนี้พร้อม รับนะครับ ลูกค้าพร้อมส่งมอบนะฮะลูกค้าตัดสินใจนาทีสุดท้ายนะพี่นะ กระจกเดิมนะครับกระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะซีลกาวเดิมทั้งฝาพี่นะครับ โอ้โห ไม่มีที่ตินะคันนี้นะฮะ ลูกค้าอาจจะต้องการเครื่องแรงขึ้นนะครับขับสนุกขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้เน้นเรื่องของการใช้งานนะครับ 2.0 นะครับประหยัดเหมือนกันนะครับ ทางไกลก็ใช้ว่า จะกินน้ำมันนะครับ ประหยัดเหมือนกันพี่นะฮะ อยู่ที่คนขับมากกว่านะครับ แล้วก็ ผ้ายางรองพื้นนะของ Camry นะครับตรงรุ่นนะครับมีให้ 4 ชิ้น นะฮะ แอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อการชาร์จนะครับเบาะด้านหลังโอ้โหพี่ดูสวยมาก 85,000 โลนะครับ หนังเดิมพี่นะฮะโอ้โห เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับ พี่ดูไม่มียับเลยนะครับ ด้านหลังสวยรองรับ ISOFIX นะฮะสำหรับรถครอบครัวนะฮะที่มีคาร์ซีทนะครับ ตรงที่พักแขนปุ๊บ นี่ ที่ใส่แก้วนะครับ มีมาให้ที่พักแขนสวยๆไม่มีขาด นะด้านหลังมีเชื่อมต่อสามารถเก็บของนะฮะล้วงของจากด้านหลังได้นะครับ ด้านบนเพดานไม่มียันไม่มีขระนะครับ มีไฟ ห้องโดยสารให้นะครับนี่ นะไฟจะเล็กๆหน่อยนะมินิมอลมินิมอลนะครับ สวยอันนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟไว้รอเลย กุญแจเป็น keyless นะฮะสามารถ กุญแจติดไว้กับตัวนะครับ แล้วก็ เปิดตัวรถได้เลยนะครับ เปิดล็อกนี่ตรงนี้นะครับ ล็อกนะฮะแล้วก็เปิดนะถ้ามีกุญแจอยู่ในตัวล็อกได้เลยพี่ มีกุญแจอยู่ในตัว มือล้วงขึ้นไปสอดเข้าไปนะฮะมันก็จะเปิดนะครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะสัญลักษณ์ตัว Blind Spot Monitor นะครับ จะมีไฟกระพริบเหลืองๆนะเมื่อมีรถเข้าใกล้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะเวลาพี่ไปดูนะครับ รถจะพลิกคว่ำไม่พลิกคว่ำนะฮะนะ รถถังเดิมไม่เดิมนะพี่ดูนี้ นะครับ มันจะมียางปิดกระดูกงูอยู่เนาะนะครับ ตรงนี้ชิ้นส่วนนี้พวกเราเรียกว่ากระดูกงูนะครับ นี่นะจะเป็นรอยคีบของหุ่นยนต์นะฮะ นะสีของตัวรถนะฮะจะเข้าไม่ถึงตัวนี้นะครับเพราะหุ่นยนต์ก็คีบอยู่สองฝั่งนะฮะฝั่งนู้นด้วยนะครับนะแค่นี้เองพี่ไม่ต้องไปเปิดกระดูกงูนะครับ ทั้งให้รอบนะครับ มันจะเสียรถพี่นะนี่นะมัน จะย้วยลงมานะครับ มันจะเสียรถนะครับ แนะนำดูแค่ตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้สีเดิม นะถ้าเป็นสีเดียวกันหมดทั้งคันนะครับนะโดยที่ไม่เว้นว่างนะ พี่ออกจากร้านได้เลยครับนะคันนี้โดนมาหนักแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูพวกเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ จุดอาร์คต่างๆ ไม่ขึ้นสนิมนะฮะ แล้วก็ตรงๆไม่คดไม่งอนะอย่างเงี้ยถือว่าสวยรถเดิมนะครับ ไม่มีปัญหา ล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ ยางตัวนี้เป็นทูรันซ่านะฮะปี 21 นะฮะปี 21 เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ ที่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ นะฮะปี 23 24 แล้วกันนะครับ ด้านหลังไฟท้ายสวยนี่นะ ไฟท้ายเปิดแล้วนะครับ นะเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะฮะ สัญลักษณ์ตัว 2.0G นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คตรงมุมนี่นะยังอยู่ซีลกาวพี่ดู โอ้โห เต็มทั้งฝาลูบไปไม่มีสากนะครับ สีเดิมนะ สีรองพื้นนะครับโคมไฟไทโคยโตนะ ลูบไปไม่มีสากนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ลูกกลมยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นี่ตรงมุมยังอยู่นะครับ แล้วก็ ซีลกาวเต็มทั้งฝาพี่นะครับรางน้ำใต้กระจก สวยจุดนูนตรงนี้ยังอยู่ นะฮะกระจกเดิมโตต้านะครับไร้ฝ้าไม่มีขัด นะฮะสวยจริงพี่คันนี้นะครับ perfect จุดขึ้นลงนะฮะจุดพักของพี่ดูด้านท้ายโอ้โห 85,000 โลนะสมศักดิ์ศรีนะฮะ ด้านท้ายนะครับ ที่เก็บสัมภาระ กำมะหยี่สวยนะครับนี่ กว้างประมาณ มันเขาเคลมมาอยู่ประมาณ500 กว่าลิตรนะครับก็ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ2ถุงนะครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวครับยังอยู่แผ่นแดมสวยๆเดิมๆสีดำนะครับซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะบล็อกคอนล้อนะครับแม่แรงนะฮะ ไม้ขันแม่แรงแล้วก็หูลาก นะครับ นี่เซอร์ไพรส์อย่างก็คือยางนะพี่นะครับเป็นล้ออะไรนะครับ เป็นล้อแม็กด้วยนะขนาด16 นิ้วแล้วก็หน้ายางพี่ดูโอ้โหยังไม่เคยใช้นะครับยังไม่เคยแตะพื้นนะครับเดี๋ยวมาดูสักหน่อยนึงเห็นไหม ปึ๊บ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 ยางจะเป็นปี ปี เห็นนะมองไม่เห็นพี่นะขนาด 16 นิ้วเหมือนกันเป็นทูนซ่านะครับทูนซ่าเหมือนเดิม เดี๋ยวนะปียางผมมองไม่เห็นพี่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะนะถ้าเป็นทูนซ่าเนี่ย ของแท้แน่นอนพี่นะยางอะไรจะเป็นทูนซ่านะครับ นะ Bridgestone Turanza นะยางโอ้โหหน้ายางยางใหม่ ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีละอองน้ำนะครับไม่มีน้ำขังนะฮะ น้ำมันรองรับ E85 นะครับมี2รุ่นที่รองรับ E85 นะคือ 2.5 กับ 2.0 นะครับเบาะด้านหลังสวยพี่นี่ นะเอาดูฝั่งนี้หน่อยปุ๊บ ผมจะรู้จุดนะสำหรับ Camry นะครับนะที่เป็นอย่างนี้สำหรับตัว Camry นะครับและ Altis นะฮะลองไปดูนะครับนะนี่เม็ดอาร์คสวยนะครับอย่างนี้แค่นี้พอพี่นะครับ เพราะถ้ามันโดนข้างมานะฮะหรือว่าโดนข้างบนพลิกคว่ำมานะครับตรงเนี้ยพวกนี้จะไม่เหลือ นะแล้วก็ scuff plate นะกลับบันไดขึ้นลงสวย นะแผงประตูด้านข้างสวย นะฮะ ซีลกาวในนุ่งฝานะครับกระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้าม่านนะฮะ ม่านมือ นะครับ ฝั่งนี้สูติบัตรประจำตัวรถนะ นี่นะฮะผลิตเมย์นะครับปี 2019 นะ Made in Thailand เลขเครื่องเลขถังนะฮะเลขเครื่อง 6AR นะครับสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะสติ๊กเกอร์ตัวรถยังอยู่ครับ น็อตไม่มีขยับ พี่ดูเบาะฝั่งนี้เหมือนไม่ได้นั่งเลยนะสภาพเดิมออกจากโรงงานเลยพี่นะนี่คือสภาพเดิมออกจากโรงงานเลย นะครับแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะปรับพนักพิงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่นะฮะ ฟังก์ชันนี้นะ 2.5 Sport ตัว Minor Change ปี 22 ขึ้นไปนะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับถ้าอยากได้ฟังก์ชันนี้ซื้อ 2.0 ได้เลยพี่นะครับแผ่น scuff plate พลาสติกยังไม่แกะพี่นะครับ โอ้โหด้านหน้าฝั่งซ้ายเหมือนไม่ได้นั่งเลยพี่นะครับพลาสติกอะไรพวกนี้ยังอยู่ นะพี่ดูเลยนี่ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ จุดเชื่อมต่อสวยซีลกาวเหลืองฝานะครับเม็ดอาร์คเดิมสวย นะแผงประตูด้านหน้าสวย ด้านบน นะกระจกเดิม โตโยต้า นี่เห็นไหมไม่มีที่ติพี่คันนี้นะครับบอกเลยนะครับหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะครับ สีนี้เป็นสี กลางๆนะฮะ จะเป็นสีกลางๆนะครับไฟหน้า projector daytime running light นะครับ ด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์เป็น LED เหมือนกันนะครับอ่ะดูฝากระโปรงหน่อย ปึ๊บ อ่ะมือซ้ายข้างเดียวขึ้นเลย สติ๊กเกอร์นะฮะสำหรับตัว 2.0 และ 2.5 นะครับ นะจะมีแค่ 3 ชิ้นนะฮะ1 2 3 นะครับ เม็ดอาร์คนะฮะเส้าหลินเม็ดอาร์คเส้าหลินยังอยู่นะครับซีลกาวเหลืองฝานะฮะรูกลมสวยๆรูปไปไม่มีสารนะครับเป็นสีรองพื้นนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะน็อตเดิมไม่มีขยับสวยกิ๊บเลยพี่ นะครับนี่โอ้โห อารมณ์บางคนด้านในนะครับนะฮะหรือว่า เบ้าโช้ค นะฮะ สวยเดิม โช้คด้านฝาด้านได้สุดกระบอกนะครับ ฝั่งนี้ น็อตไม่มีขยับนะฮะรูกลมสวย นะครับเม็ดอาร์คสวยรอยปั๊มยังอยู่นะฮะซีลกาวด้านบนนะรูกลมสวยนะครับ ฟิล์มใสนะยังอยู่นะฟิล์มใส นะยังอยู่พี่ ฟิล์มใสยังอยู่นะ ฟิล์มใสยังอยู่ครับ ครบพี่คันนี้ไม่มีที่ติครับ ผมบอกเลยแก้นฝาสูบฝาวาล์วนะครับ นี่นะแห้งๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นะตุ่มที่เป็นตัวกาวที่ประสานระหว่าง ประเก็นนะฮะ ฝาล่างฝาบนนะนี่ยังอยู่ชัดๆนะฮะไม่เคยถูกถอดฝานะคันนี้นะครับ เดิมจริงนี่คือเสียงของเสียงเครื่อง6 AR นะครับ161แรงม้านะฮะ VVTi IW นะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะฮะถังพักน้ำนะครับ ยางแท่นเครื่องพี่ นะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ทนอยู่แล้วนะ ครับพี่ดูโอ้โหปั๊ม ABS อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเป็นฟิวส์รีเลย์กล่อง ECU กล่องอากาศนะครับ สวยเดิม แผงพลาสติกนะฮะที่ปิดคันบนหม้อน้ำนะด้านหน้าพี่โอ้โหสภาพเดิมไม่มีแตกนะครับแกะดูหมดแล้วพี่นะได้สภาพเดิมคันเดิมนะฮะนี่คือเสียงเครื่องนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยพี่ ออกห้างอยู่1,445,000 บาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ 729,000 บาทนะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000นะครับประมาณนี้นะฮะหรือถ้าระยะยาวก็ได้ถึง 12,000 ปลายๆนะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับนี่นะฮะโอ้โหคุ้มจริงๆพี่คันนี้ไม่มีที่ตินะผมบอกเลยนะสีบรอนซ์นะครับนะสดได้นะครับสดขอ ปกติมี VAT อยู่ 7% นะเนี่ยเดี๋ยวทำส่วนลดให้เหลือ 3.5% นะคนละครึ่งนะครับผมค่าโอนไม่ต้องออกนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ 729,000 บาทบวก 3.5% นะของราคารถเลยนะครับสวยส่วนในกรณีซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะฮะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะครับรอผลอนุมัติได้ภายใน2ชั่วโมงนะฮะมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยขอมาเช้าหน่อยนะถ้าจะรับในวันนะครับผมนะฮะก็ต่างจังหวัดรับเงื่อนไขเดียวกันนะครับมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย68แยก1นะฮะมีนบุรีนะครับ แจ้งน้องหน้าร้านได้เลยน้องหน้าร้านจะนั่งอยู่นู้นนะครับตรงนู้นนะแจ้งน้องหน้าร้านเลยบอกว่ามาหาพี่บีมหรือว่าผู้จัดการบีมก็ได้ครับเดี๋ยวดูแลเคสให้นะครับนะ ในเรื่องของส่วนลดอะไรของแถมไม่ต้องห่วงพี่นะครับเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันได้นะครับแต่ต้องให้ไวแล้วกันนะสำหรับคันนี้นะครับนะเหลือแค่คันเดียวนะ <laughs> หลุดจองมานะครับต้องไวเลยนะครับนอกจากนั้นก็มีพวกในกลุ่มของไฮบริดนะฮะแล้วก็พวก cross over ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ Corolla Cross นะครับพวก CRV นะฮะแล้วก็ CHR นะครับผมนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะฮะให้ไวแล้วกันนะผม ไว้มานี้นะสำหรับที่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับ นะฮะนี่ ช่อง Camry และ Accord มือ2นะครับ เนี่ยโอเค ลาก่อนนะผมสวัสดีครับ